ทำไมแกถึงยังเอาตัวไอชาลีกลับมาไม่ได้สักที แถมยังไปแพ้มันในสนามอีก ไร้ประโยชน์จริงๆ
ก็ผมยังหาจังหวะไม่ได้ แต่ต้องระวังตัวไว้ก่อน มันมันจะรู้ด้วยว่าผมมีพลัง
แล้วยังไง ฉันต้องเสียเวลาเพียงเพราะแกยังไม่กล้าลงมือเนี่ยนะ แกกลัวมัน แต่แกไม่กลัวฉันได้ไง ฉันจะเตือนความจำแกไว้นะ คนที่ฉันเลี้ยงมากับมือ ฉันยังฆ่ามันได้ กับคนที่ฉันชุบชีวิตขึ้นมาจากความตายอย่างแก ฉันจะเก็บไว้ทำไม ไม่ต้องพยายามหรอก
มึงเป็นใครเนี่ย
คนที่ช่วยให้แกฟื้นมาจากความตายไง แถมยังทำให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างแก กลายเป็นอัลฟาที่มีเซนส์พิเศษด้วย
ภาพอะไรของมึงวะ ปล่อยกูดิ ปล่อย
เลือดร้อนดีนี่ สมกับที่เป็นนักสู้นะ แต่ขอเตือนว่าชิปที่ฝังอยู่ในตัวแก มันพร้อมจะระเบิดตลอดเวลา ถ้าแกทำงานให้ฉัน ฉันก็จะให้แกรอด
ครับ ผมไม่ลืมหรอกครับ ว่าคุณคือคนที่ให้ชีวิตใหม่กับผม ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ตัวชาลีมา
ดี หวังว่าเจอกันครั้งหน้า ฉันจะได้ยินข่าวดี
Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์